4,600 ล้านปีที่ผ่านมาตั้งแต่โลกใบนี้ถือกำเนิดขึ้น ปีนี้เป็นปีที่เรามีจำนวนขยะเยอะที่สุดเป็นประวัติการณ์หรือนี่จะถึงคราวอวสานของโลกใบนี้แล้วอ่ะคำถามนี้ถูกตั้งด้วยความสับสนของป๊อบปองกูลทำไมอ่ะทำไมฉันถึงทำอะไรไม่ได้เลย นี่มันเป็นความผิดของใครกันนะ ความผิดของเจ้าขยะเหล่านี้แน่ๆเลยอะพวกแกทำฉันดูแย่ แต่เอ๊ะ ขยะพวกนี้มันมาจากไหนกันนะ ฮะ มันมาจากน้ำมือพวกฉันเองเนี่ยเหรอ โอ้โห ฉันเครียดแค้น โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรลงไป ฉันจะแก้ไขมันยังไงดีนะ ฉันจะต้องแก้ไขมัน
วอกแวกสวัสดีครับรายการวอกแวกครับผมป๊อบปองกูลกลับมาเจอกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โอ้โหเมื่อกี้ตอนเปิดซีนมาคุณเห็นแล้วนะอันนั้นคือเรื่องที่เราต้องตระหนักอย่างรวดเร็วเลยคือตอนแรกอ่ะผมจะต้องทำเทปนี้ใช่ไหมแล้วผมก็ไปนั่งหาข้อมูลพอยิ่งหาข้อมูลมันยิ่งเจอข้อมูลที่แบบ ข้อมูลที่ทำให้เราต้องตระหนักแล้วว่าเราอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วครับทุกคนในยุคปัจจุบันยังมีขยะอีกมากมายที่เราไม่สามารถกำจัดมันไปเราทำได้แค่ฝังกลบมันวันนี้เนี่ยป๊อบปองกูลเลยแบบคิดว่าตัวเองอ่ะอยากจะเป็นคนที่แบบ eco-friendly ขึ้นมาบ้างว่าผมจะทำอะไรให้กับโลกใบนี้ได้บ้างถ้าคนตัวเล็กๆอย่างเราอ่ะมันจะสามารถทำได้ไหมอ่ะ มันจะสามารถเป็นเพื่อนกับสิ่งแวดล้อมได้หรือไม่อ่ะฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนตัวเล็กๆอย่างฉันจะสามารถกอบกู้โลกใบนี้ได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันเลยต้องมาเป็นป๊อบฮีโร่ทุกคนครับ พัมพรำพัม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  ป๊อบฮีโร่ คือ eco-friendly มากนะแต่ไม่รู้สึกว่า friendly กับเพื่อนบ้านเลย อยู่ดีๆแม่งมีตัวหนึ่งเดินแบบนี้ในหมู่บ้านมาเนี่ยพี่จะรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้คือตัวที่ต้องกำจัดไปก่อนขยะด้วยซ้ำนะแต่วันนี้ปัญหาสิ่งแวดล้อมมันถึงจุดนี้แล้ววันนี้ต้องรบกวนสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดเพราะว่าข้อมูลหนึ่งที่ไปได้ข้อมูลมาแล้วตกใจมากนั่นก็คือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีหนูตาย เห็นไหมสิ่งแวดล้อมมาถึงจุดนี้แล้วหนูตายกลางทางเฮ้ยนกพิราบเนี่ยมันถึงจุดสำคัญแล้วของโลกใบนี้เรายืนคุยก่อนไหมเคเหมือนจะเหนื่อยพี่สตรองอยู่แล้วเคไม่มีปัญหา ในช่วงคน work from home กันช่วงประมาณ2ปีในยุคโควิดอ่ะเป็น2ปีที่ขยะเพิ่มขึ้นเยอะมากนะแล้วก็เป็นขยะพลาสติกขยะพลาสติกเป็นขยะที่มันกำจัดได้ยากแล้วก็รีไซเคิลได้ยากเหมือนกันเพราะรีไซเคิลนี่ได้ประมาณ 25% ของขยะพลาสติกที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ในช่วงเนี้ย <laughs> ก็เป็นช่วงที่ พอกูไม่พูดมึงก็ไม่เห่าพอกูพูดมึงก็เห่าเขาบอกว่าช่วงที่ขยะมันเพิ่มขึ้นเนี่ย หาที่พุยใหม่ไหม สิ่งที่ทำให้ขยะมันเพิ่มขึ้นมากเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เราใช้การขนส่งค่อนข้างเยอะการ Delivery อาหารการ Delivery สิ่งของค่อนข้างเยอะแล้วก็พวกเนี้ยมันก็จะมีขยะที่ตกค้างของที่เรากินเสร็จแล้วก็เป็นพวกแบบฝาเป็นกล่องเป็นช้อนเป็นส้อมพวกเหล่านี้มันก็ออกไปเป็นขยะทั้งนั้นในวันนี้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะเป็นป๊อบฮีโร่ทั้งทีสิ่งแรกที่ต้องทำนั่นคือเรื่องกินเรื่องอาหารของพวกเราเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเตรียมนี่มาเลยครับ ปิ่นโต
จะเอาไปที่ไหนคะเนี่ย
ก็เอาไปร้านอาหารที่เราแบบเรากินเขาบ่อยๆปกติเราจะสั่ง Delivery ใช่ไหมวันนี้เราก็ใช้วิธีเดินไป Eco Friendly
แปลว่าก่อนหน้านี้พี่เป็นคนหนึ่งที่สร้างขยะเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ พี่เป็นคนที่สร้างขยะเยอะแล้วพี่ไม่แน่ใจว่าพี่คือขยะของโลกใบนี้ด้วยหรือเปล่านะนี่เจอแล้วเจอร้านแล้วซื้อกับข้าวหน่อยครับใส่ปิ่นโตให้หน่อยครับ นี่ปกติก็ขอให้เขาใส่ถุงให้ไงพอมาทีนึงเนี่ยขยะที่เกิดจากตรงนี้ก็จะมีนี่มีถุงพลาสติกเป็นถุงใหญ่เข้ามาแล้วมีถุงเล็กเป็นถุงข้าวถุงอะไรอย่างนี้วันนี้ก็เลยใช้เป็นแบบปิ่นโตรบกวนพี่ก็ตักใส่ปิ่นโตให้หน่อยส่วนใครที่ไม่สามารถที่เดินลงมาซื้อได้ต้อง Delivery เนี่ยจริงๆ Delivery ไม่ใช่เป็นตัวร้ายในโจทย์เรื่องนี้เลยนะการที่เราทิ้งขยะนั่นเป็นสิ่งที่เราเป็นตัวร้ายมากกว่าพวกขยะพวกการขนส่งหรือว่าพลาสติกอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราสามารถจะ control และควบคุมมันเองได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ช่วยกันได้ว่า Delivery แล้วก็บอกเขาได้ว่าไม่ต้องเอาช้อนส้อมก็ได้ไม่เอาถุงน้ำปลาไม่เอาน้ำตาลไม่เอาเครื่องปรุงเขียนกำกับบอกเขาไปได้อันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราช่วยโลกใบนี้ได้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่ วันนี้ร้านแรกของพวกเรานี่ไม่มีขยะในนี้เลยแล้วก็วันนี้ผมต้องไปซื้อเฮีย แล้ววันนี้ผมก็ต้องไปซื้อข้าวของเครื่องใช้เข้าบ้านเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปร้านต่อไปเลยแต่วันนี้เราจะ Car Free Day แต่ว่าถ้า Car Free Day เนี่ยคือออกมาแค่นี้100 กว่าเมตรอ่ะเหงื่อไหลเม็ดเป้งแล้วกลัวป๊อบฮีโร่จะล้มสลบลงไปไล่ผ้าแดงเนี่ยก็จะไปคุมพี่อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น Car Free Day ได้เราเลือกใช้พลังงานได้เดี๋ยววันนี้เราจะเอาจักรยานไฟฟ้าไปดีกว่าไปเจอกันที่เราไปเลยครับ สวัสดีครับ โอ้โห เป้าหมายผม search มานี่คือที่นี่เลย ตอนแรกอะภาพในหัวว่าคงเป็นร้านแบบมีของแบบอิเล็กเคค่ะตอนนี้ก็แบบจัดสวยมากเลยนะ Zero Moment Refillery เขาทำขึ้นมาเพราะว่าอะไรครับ
จะเป็น feel แบบว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันลดการใช้ขยะ คือคอนเซ็ปต์แล้วเราคือจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆเพื่อการลดขยะค่ะ
เข้ามาถึงไม่มีขั้นต่ำ
ไม่มีขั้นต่ำเลยค่ะ
สมมุติพี่เข้ามาถึงพี่อยากทำอาหารพี่เห็นเนี่ยเกลือหิมาลายันดำแบบป่นพี่ขอ1ช้อนอย่างนี้
ได้ค่ะ
ได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะได้หมดเลยโอ้ยไม่
ไม่ใช่แบบมันจะด่านะ แล้วก็คิดราคาตามแบบมิลลิกรัม
เอาคิดตามน้ำหนักเลยค่ะค่ะ
อ๋อ save ไปทั้ง2อย่างก็คือ1คือ packaging ก็คือเราก็หยิบของเรามาเองเลย และตอนเวลาชั่งน้ำหนักนี่ packaging
ก็คือจะชั่งภาชนะหมด
สมมุติพี่ลืมเอาภาชนะพี่มา
หนูมีเป็นถุงกระดาษให้
อ๋อมีถุงกระดาษ
ที่สะดวกจะแบบสามารถเลือกซื้อภาชนะจากทางร้านเราก็ได้
อ๋อเขาก็มีภาชนะตรงนี้ ซึ่งภาชนะตรงนี้ถ้าให้แนะนำก็คือคุณก็ควรจะไม่ควรใช้ครั้งเดียวแหละ คุณก็ควรจะแบบ reuse กลับมาใช้ได้เรื่อยๆ สวัสดีครับ เชิญครับ น่ากลัวนิดนึงครับ <laughs> เอาจริงนะ เป็นใครเดินมาเจอสภาพนี้ เป็นกูกูก็กลัว นะ แต่งตัวอะไรของเขาวะเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตตอนนี้เดินดูรอบๆก่อนนะครับ มันมีมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยอ่ะ มันมีนี่น้ำส้มสายชูก็มี น้ำมันงาธรรมชาติ มาถึงเราก็เอากระป๋องของเราเอามาเติมอย่างนี้ น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันคาโนล่า น้ำผึ้งป่า คุณนึกถึงซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วคุณก็ย่อส่วนมันลงมาว่าถอดแบบ packaging ออก มาเอาของที่นี่เติมได้หมด สบู่แชมพู มีได้หมด ช่วยลดขยะ ลดถุงพลาสติก แล้วก็ยังช่วยลดขยะจากการกินเหลือด้วย เพราะว่าเราก็ซื้อไปเท่าที่เราอยากจะใช้ นี่ไงผมก็ซื้อประมาณนี้ เพราะคิดว่ากินแบบเป็น snack ก็ไม่ต้องเยอะมาก
ไม่พอหรอก อันเนี้ยเดี๋ยวพี่ต้องติดใจแล้วพี่ต้องกลับมาซื้อ
ผมออกทีวีอยู่ นะ คุณกำลังไดลูทชื่อเสียงของผม
ทั้งหมดเป็น 438 บาทนะคะ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้ช่วยลดขยะเพิ่ม 9 ชิ้นนะคะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
มาซื้อเอาไปแต่พอกิน แต่ถุงไม่พอตอนนี้ เยอะไปนิดนึง ผ้าคลุมป๊อบ ฮีโร่นี่ได้ใช้งานแล้ว แต่ว่าก็เป็นของที่โอ้ยก็เป็นของที่แบบเราเอาไปใช้ที่บ้านไง จริงๆไปที่อื่นเนี่ยมันก็จะแบบเป็นขยะส่วนเกิน อันนี้เราก็ซื้อไปเท่าที่เราใช้ นี่ห่อไปอย่างนี้เลย เหมือนซานตาคลอสเหมือนกันนั่นแหละ กูว่าไม่เกินรามคำแหงกูร่วงเนี่ย อย่างนี้ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ป๊อบ ฮีโร่นะมาถึงร้านที่ 3 ร้านนี้เป็นร้านคาเฟ่ที่แบบสั่งกาแฟแล้วก็เขาบอกว่า eco-friendly มาก ๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อนว่าร้านนี้นี่เขาจะ eco-friendly แบบเบอร์ไหนเข้าไปดูกันสวัสดีครับสั่งกาแฟหน่อยครับ เอาแก้วมาเอง ไม่รู้แก้วใหญ่ไปไหม เดี๋ยวดูซิเขามีอะไรบ้างอ๋อมีขวดมีที่ล้างขวด พวกนี้เขาก็จะแบบ homemade คอมบูชานี่เขาก็จะลดพวกฉลากใช่ไหมฮะลดฉลากออกไปทำไมถึงทำแพ็กเกจแบบนี้นะฮะ
อ๋อเพราะว่ามันสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ค่ะไปล้างทำความสะอาดอะไรเงี้ยให้สะอาดแล้วก็นำกลับมา
ไม่ต้องมีแปะสลากไม่ต้องมีอะไรเงี้ยทุกอย่างก็คือคิดมาแล้วที่มาในวันนี้เนี่ยมันมี hidden agenda ของผมที่จะเข้ามาแล้วก็จะขอความรู้เขาเพราะว่านอกจากที่นี่เนี่ยเป็นร้านกาแฟแล้วอ่ะเขาเป็น guest house แล้วก็เขามี refill ให้เติมแบบนี้ด้านซ้ายนี่ก็มี refill
น้ำยาที่ดังที่สุดในร้านนี้ก็คือน้ำยาไล่จิ้งจกค่ะ คือถ้าเอาไปฉีดปุ๊บจิ้งจกหายเลย นี่มีหลอดขายด้วย
ซึ่งหลอดเนี่ยที่เขารณรงค์นักรณรงค์หนาเนี่ยเป็นเพราะว่าหลอดเนี่ยใช้เวลาในการย่อยสลายนานมากเลยนะถ้าของเหล่านี้ไหลลงไปสู่ทะเลน้องเต่าก็กินเข้าไปแล้วก็แบบติดคอตาย อุ๊ยอุ๊ย เจอพอดีเลยเอ๊ะได้เตรียมกับเขาไว้หรือเปล่านะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแพรค่ะ
น้องแพรเป็นเจ้าของร้านนี้เลยเหรอ
เป็นเจ้าของร้านค่ะ
คือร้านนี้เนี่ยเอาก่อนเลย
<chuckles>
Better Moon เนี่ยเป็นร้านที่เกี่ยวกับอะไรบ้างฮะ
ก็ข้างบนเป็นเกสต์เฮาส์ข้างล่างเป็นคาเฟ่แล้วก็มี refill แล้วก็มีคนบ้ามาเยอะแยะ ก็คือ
คนบ้าอะไรมาเยอะ
บ้าอะไร <chuckles>
นี่เขายังไม่เห็นลุคแรกเราของในวันนี้
คนบ้าหมายความว่าลูกค้าเราเนี่ยไม่ได้ปกตินะ ใครที่ไหนเขาจะล้างขวดมาเติมน้ำยา ใครที่ไหนจะหอบขยะจากบ้านมาบริจาคให้เรา
อ๋อเหรอ
ปกติไหมล่ะค่ะ <chuckles>
เพราะว่ามันทำให้เราต้องมี process ในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะปกติเนี่ยสมมติเราซื้อของบางอย่างเราเดินไปถึงเราเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็หยิบเสร็จใช้หมดเราก็ทิ้งทุกคนที่มาที่นี่ก็จะเป็นคนที่แบบมาถึงแล้วสามารถที่แบบล้างกล่องมาก่อนแล้วก็มาเติมเติมเสร็จก็เอากลับไปล้างใหม่
อ่า กลับไปล้างใหม่เออปกติที่ไหนใช่ไหม
ที่มาที่นี่เนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะผมอยากเห็นวิธีการแยกขยะของที่นี่ที่เขาบอกว่าแบบมันน่าสนใจแล้วก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อได้ ได้เชิญเชิญด้านหลังเลยค่ะความจริงการแยกขยะของร้านมันจะมีอยู่ทุกแบบทุก
เออ
corner อยู่แล้วตรงไหนขยะเกิดเราก็แยกแต่ว่าอันเนี้ยแยกให้ลูกค้าแยกให้ลูกค้าสามารถนำมาบริจาคได้เช่นพวกขวดอย่างเงี้ยเราได้ใช้ค่ะ
อ๋อขวดอย่างนี้ก็บริจาคได้เหรอฮะ
ใช่ค่ะลูกค้าบางคนมาจะซื้อแชมพูเจอน้ำยาไล่จิ้งจกแล้วชอบก็มาเอาขวดตรงนี้ไปได้หลักการในการแยกขยะของเราคือไม่มีอีกต่อไปถังเขียวถังแดงถังฟ้าดูว่าเราจะได้ใช้อันไหนซ้ำดูว่าขยะเกิดตรงไหน
อ๋อ อ๋อ
อย่างเหมือนตรงเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยใบเสร็จเราก็แยก แล้วเราไม่ได้จำเป็นจะต้องแยกให้ได้เขาเรียกว่า
อ่า
zero waste 100%แต่ว่าเราดูว่าอะไรที่เราสะดวกเราก็เริ่มแยกก่อนเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มอยากเป็น eco-friendly อย่างผมอะสิ่งสำคัญคือไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงแล้วไม่รู้ว่าไอสิ่งที่เราทำเนี่ยเลเวลมันได้หรือเขาหรือยังวะแบบเรา
มันต้องใช้ความสร้างสรรค์นิดนึง มันต้องหาแง่มุมที่ eco friendly ของตัวเอง แต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างที่บ้านแยกขวดเบียร์เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้
<laughs> คือชีวิตก็คงเป็นคนที่แบบเก๊กฮวยเก๊กฮวย
กินเก๊กฮวยเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะความจริงเรื่องแยกขยะรายละเอียดเยอะมาก
อ่า
เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมการรีไซเคิลแต่ว่าข้อมูลนี้ก็ตามได้ในเพจของ
ใช่ อืม
Refill
อืม
หรือว่าเพจของลุงซาเล้งก็ได้ มีคำถามถุงแกงที่เลอะเป็นขยะเปียกหรือขยะทั่วไปหรือขยะรีไซเคิล
เอาแล้ว
หรืออันตรายเลยทีเดียว
โอ้ยอาจารย์สอบแล้วอะยังไม่ทำอะไรเลยอยู่ดีอาจารย์สอบผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะถ้าสมมติว่าเราล้างมันออกไปได้อะมันเราทำให้มันเป็นขยะแห้งได้ทำให้มันแบบ
ไม่มีขยะแห้ง
ใช่ไหม
มีขยะเปียก
อ๋อเหรอเป็นขยะที่เอาไปรีไซเคิลได้ไงเป็นถุงพลาสติกที่เอาไปรีไซเคิลได้
อ๋อ ขยะรีไซเคิล
ถ้าล้างตากแห้งนำไปรีไซเคิลได้ เย
เย้้มันมีอันหนึ่งที่ผมสงสัยไอ้ขยะที่มันเป็นพวกสเปรย์เนี่ยผมจะโดนบอกมาตั้งแต่เด็กว่าอันเนี้ยขยะอันตรายแต่ไม่รู้ต้องทิ้งยังไง
แยกทิ้งกับขยะอื่นๆแล้วก็สามารถความจริงลดขยะค่ะรับได้
อ๋อเหรอเราแยกรวมๆไว้
ใช่ใช่แต่ว่าเราต้องแยกให้มันรู้ไงว่าแปะป้ายไว้ว่านี่คือขยะอันตรายนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแยกตามสิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวพาไปดูข้างบน
ครับ มา
อันนี้คือห้องพักค่ะ อันนี้คือโซนแยกขยะ
อ๋อ
โซนแยกขยะในห้องพัก เราจะไม่ได้แยกถังเขียว ถังแดง ถังอะไรอันตรายอะไรไม่ได้แยก แต่ว่าเราสังเกตพฤติกรรมลูกค้าว่าขยะที่เกิดขึ้นเยอะคืออะไร ทีนี้พอเราแยกอย่างนี้ปุ๊บ ตอนแรกเราก็คิดลูกค้าจะเก็ตไหม จะแยกตามเราไหมอะไรเงี้ย
อืม
พอทำอย่างนี้ปุ๊บปรากฏว่า 100% แยกค่ะ เพราะว่ามันตรงกับพฤติกรรมเขา
มันง่ายเข้าใจง่ายใช่ไหม
อ่า
ใช่ แล้วเราก็ได้เอาถุงกระดาษไป reuse ไปใช้ในร้าน
อืม
ขวดน้ำเราก็แยกขายแยกบริจาคได้ รู้สึกว่าไม่อยากให้มองว่าความรักสิ่งแวดล้อม การแยกขยะทุกอย่างอะทำแล้วเป็นคนดี มันไม่ใช่ไง
อ่า
มันคือเรื่องปกติ
อืม
เป็นคนทั่วไป
เป็นคนทั่วไป
เนี่ยที่ไปทำ research ของเทปนี้มาสิ่งสำคัญของมันคือขยะที่เราไม่แยกอ่ะสุดท้ายมันจะไปกองอยู่ที่เดียวแล้วมันก็จะต้องเป็นขยะที่ฝังกลบแล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะฝังกลบทับลงไปเรื่อยๆสุดท้ายก็เหมือนเรากวาดบ้านแล้วเราก็เอาฝุ่นไปไว้ที่หนึ่งมันก็ไม่หายไปไหนอยู่ดีแต่ถ้าเราแยกแบบนี้สุดท้ายมันมีวัฏจักรของมันที่วนกลับมาอย่างอลูมิเนียมอย่างกระป๋องอย่างกล่องอย่างอะไรก็จะกลับมาเป็นสินค้าที่เราใช้อีกขอบคุณแพรมากเลยได้มีโอกาสเข้ามาโอ้โห
ค่ะค่ะ ยินดีมากๆเลย
ใครมาร้านนี้เนี่ยมาถึงเนี่ยคุณก็เลือกได้คุณจะเอาแก้วมาเองแบบผมเนี่ยได้ปริมาณเยอะด้วยนะได้อย่างนี้นะ
อุ้ย
ได้ <laughs> แล้วก็ถ้าคุณไม่ได้เอาแก้วมาที่นี่เขามีแก้วเป็นก็แก้วอ่ะ <laughs> แก้วทานที่ร้านแล้วก็หลอดเป็นหลอดสแตนเลสที่เขาล้างได้หรือว่าคุณมาถึงคุณจะ take home เขาก็มีแก้วกระดาษหลอดกระดาษมาที่นี่ผมว่ามีของให้เลือกใช้เยอะมาถึงแล้วคุณแพรน่ารักมากคุณเข้าไปสอบถามเลยสำหรับคนที่เพิ่งเป็น eco-friendly level easy อย่างผมเนี่ยเข้ามาถึงเมื่อกี้นั่งคุยกับคุณแพรไปยาวนานเลยแล้วเมื่อกี้มานั่งนี้เห็นนี่ it's not their fault it's ours นี่เป็นไง
อืม
ในความเป็นจริงเนี่ยมันจะมีไอ้นกตัวนี้แล้วก็คุณเคยเห็นภาพที่แบบอยู่ในเน็ตป่ะที่มันแบบเป็นนกแล้วก็ปากมันจะคับแก้วอ่ะแล้วเขาเอาแก้วออกไม่ได้ไม่ใช่ความผิดของทั้งนกและแก้วพลาสติกมันเป็นความผิดของพวกเรานกมันก็อยู่ส่วนนกพลาสติกก็อยู่ส่วนพลาสติกมันเป็นความผิดของเราเองฮะเราเป็นคนนำพาพลาสติกไปอยู่ในที่ที่มันไม่ควรอยู่พลาสติกเนี่ยถ้าอยู่ในที่ที่ควรอยู่สุดท้ายมันกลายเป็นสินค้าได้นะแต่ขยะถ้าไปอยู่ในที่ที่มันแบบมันไม่สามารถแยกอะไรกับมันได้สุดท้ายมันก็กลายเป็นขยะและขยะนั้นก็จะกลับมาหาเราเองบางทีก็ลอยลงไปในทะเลแล้วก็
อ๋อ
return กลับมาเป็นอาหาร <laughs> ขอบคุณครับ
นี่คือบาปของที่พี่อ่ะอยากได้ปริมาณที่เยอะ
ใช่ วันนี้นะครับได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ความรู้สำคัญอย่างหนึ่งก็คือขยะแต่ละชนิดเนี่ยมันมีวิธีการกำจัดแต่ละอย่างที่แตกต่างกันมากเลยนะครับการแยกขยะเศษอาหารเนี่ยก็เวลาทานอาหารเสร็จแล้วเหลือเศษอาหารพวกนี้เราสามารถหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้ขยะรีไซเคิลอีกอย่างหนึ่งที่สามารถกำจัดง่ายมากและก็เป็นเงินกลับมาให้เราได้ด้วยนะครับพวกแก้วกระดาษกระป๋องเครื่องดื่มพวกนี้ reuse นำไปขายได้เงินสวยๆงามๆเลยหรือบางอย่างนะครับเราไม่อยากจะขายเราก็ไปบริจาคให้เขาได้อย่างร้าน Better Moon เนี่ยก็รับบริจาคเพื่อเอาไปเป็นภาชนะสำหรับคนอื่นๆที่เข้ามาอุดหนุนที่ร้านก็จะได้มีของใส่ภาชนะกลับไปครับและก็ขยะทั่วไปนะครับพวกนี้เป็นของที่เราใช้กันทุกวันแล้วก็เป็นของที่เราควรจะลดจำนวนการใช้มันลงเพราะว่าถ้าลดจำนวนพวกนี้ลงได้นะครับขยะที่จะไปรวมกันที่หลุมกลบก็จะน้อยลงไปด้วยก็ไปใช้บริการกันที่ร้าน refill แบบนี้ช่วยได้เยอะเลยครับขยะอันตรายเช่นถ่านหลอดไฟแบตเตอรี่ขวดสเปรย์ต่างๆพวกนี้ต้องแยกมาให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าเป็นอันตรายต่อพี่ๆคนเก็บขยะทุกคนเลยนะครับแล้วก็ขยะติดเชื้อช่วงนี้ทุกคนก็จะต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ทุกคนก็ต้องทิ้งมันทุกวันเลยหลายๆคนก็สงสัยว่าจะต้องจัดการกับขยะพวกนี้ยังไงวิธีง่ายๆก็คือ 1. ถอดหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วแบบไม่สัมผัสกับด้านใน 2. ม้วนให้ส่วนที่สัมผัสกับปากที่อยู่ด้านในพันสายรัดให้แน่นด้วยนะครับ 3. ใส่ถุงพลาสติกมัดให้แน่นระบุข้อความให้ชัดเจนว่าเป็นขยะติดเชื้อ 4. นำไปทิ้งโดยแยกทิ้งจากขยะทั่วไปเพื่อรอการเก็บขนไปกำจัดอย่างถูกวิธีครับ 5. เสร็จแล้วอย่าลืมล้างมือด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อหรือแอลกอฮอล์ 70% ขึ้นไปด้วยนะจ๊ะแค่นี้นะครับก็จะช่วยลดความเสี่ยงของคนที่เก็บขยะไปได้เยอะเลยครับ บอกแวก แล้ววันนี้นะครับ ผมป๊อบปองกูลรู้สึกยินดีมากเลยครับ ที่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตแบบ Eco-friendly ครับ <laughs> ชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมแบบ next normal <laughs> คิดไม่เสร็จ <laughs> ติดตามสาระดีๆ ได้ที่ช่องทาง Facebook นะครับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมและ YouTube Green Thailand นะครับ วันนี้ผมจะบอกกับตัวผมเองนะครับ ว่าผมต้องการเริ่มที่จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ผมบอกยอมรับตรงๆนะ ตั้งแต่ผมทำข้อมูลของคลิปนี้มาแล้วผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่คนอย่างพวกเราเริ่มต้นออกมาทำในส่วนของพวกเราเองกันได้แล้วนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆที่อยู่ตรงนี้เป็น Eco-friendly Level Normal Level Hard คนไหนอยากแนะนำผมว่าการเป็น Eco-friendly เบื้องต้นเนี่ยเริ่มต้นตรงไหนได้บ้าง ฝากคอมเมนต์ด้านล่างมาให้ผมหน่อยนะครับ แล้วเจอกันในรายการ บอกแหวก